สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุขสยามครับผมบุรกิจกิจชูจิตอารมณ์ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ
ค่ะมดนะคะอังสวาพรสิงห์ใจดีค่ะและสถานที่ที่เราถ่ายทำในวันนี้นะคะก็เป็นสตูเล็กๆของเรานะคะ
ครับ
อยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยาม
สยามใช่นะครับก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ค่ะ
พิเศษท่านหนึ่งแนะนำตัวเลยสวัสดีครับ
น้องนันสวัสดีค่ะ
สว สวัสดีค่ะพี่มดสวัสดีค่ะ
ชื่อ สวัสดีค่ะชื่
ชื่อน้องนันนะคะ
อน้องนันนะครับน้องนันเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ เจ้าของร้านสยามเจมส์อมูเลตค่ะพี่
สยามเจมส์อมูเลต
ใช่
คำว่าสยามเจมส์นั่นหมายความว่าต้องมีพวกจิวเวลรี่ต้องมีพวก
ค่ะ
ใช่
อะไรนะเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับนอกจาก ในศูนย์พระเครื่องสุขสยามของเราเนี่ยนะครับยังมีพวกพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังแล้วยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ เครื่องประดับจิวเวลรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรเป็นพลอยนะเครื่องประดับต่างๆเครื่องรางที่เป็นเครื่องประดับก็มีนะคะแต่ว่าที่ร้านน้องนันเนี่ยนะคะที่จะเป็นหลักเลยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะร้านน้องนันอาจจะหนักไปทางหยก
จิวเวลรี่ ครับครับ ครับ หยก
แล้วเรื่องหยกเนี่ยนะวันนี้ทำไมถึงต้องพาน้องนันมารู้ไหมคะเพราะว่าหยกเนี่ยเป็นเครื่องประดับที่ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมมาก
นิยม
น้องนันบอกว่าน้องนันเนี่ยเพิ่งมาเปิดร้านที่นี่นะคะเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยมีลูกค้าเลยตั้งแต่รู้จักกับน้องนันมาใหม่ๆยังไม่มีฐานลูกค้าอะไรเลยนะน้องมาแบบตั้งแต่ตอนแรกเลยนะเรามาคุยกันว่าเนี่ยพี่หนูจะทำอันนี้อันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องก็จะคุยด้วยตลอดเลย
ไม่มีฐานลูกค้า
ยังไม่มีฐานลูกค้าตั้งแต่แรก
แล้วปรากฏว่า
ทุกวันนี้ทุกวันนี้น้องอยู่ได้ชมรมพระเครื่องเราเปิดมา7 เดือนถ้าถามน้องนันว่าทำไมน้องนันอยู่ได้น้องนันบอกว่า
น้องนัน
ลูกค้า walk in
คนประจำ
walk in ลูกค้า walk in เป็นหลักเลยนะคะจะเป็น
เอา walk in
อ่า
ลูกค้าอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ส่วนมากจะมาอุดหนุนหยกที่ร้านนั้นเยอะมาก
อ่า อ่าเห็นไหมร้านเขาก็จะมีลูกค้าที่มาเนี่ยก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยว
คือหยกเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะถ้าหยกดีเลยเนี่ยคือหยกพม่า
อ่า ค่ะ อ่าใช่
อืม
คือ
ใช่
แค่หยกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ
ค่ะ
งานแกะสลักงานที่ขึ้นประติมากรรมที่ให้หยกเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขามาซื้อที่ไทย
อ๋อ
ช่างไทยฝีมือจะดี
ค่ะ
ช่างไทยฝีมือจะดีกว่า
ค่ะ
แล้วตรงไปตรงมา ถูกไหมครับถามว่าเอ๊ะทำไมที่น้องนันบอกว่าเนี่ยมีมาเลมีอินโดนีเซียมีฟิลิปปินส์มาเพราะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเขาชอบงานช่างไทย
อืม
หยกกับหยกพม่า import จากพม่าแหละ
ค่ะ
คือตอนนี้ประมาณ 100% ได้แล้วมั้งหยกจากพม่านะโดยส่วนใหญ่หรือเปล่าหรือจีนด้วย
ของที่ร้านนั้นส่วนใหญ่จะเป็นหยกจากพม่าค่ะใช่
พม่าเนาะพม่าเพราะว่าหยกพม่าเนี่ย
อ๋อหยกพม่าแล้วก็มาแกะที่เมืองไทยหรือเปล่าหรือบางอย่างแกะที่เมืองจีน
แกะที่เมืองไทยค่ะช่างเป็นคน
แกะช่างไทย
อืม
ไทยใช่
ช่างไทยช่างไทยช่างไทย
อ๋อฝีมือดีช่างฝีมือดี
กลึงช่างไทยจะงานประติมากรรมได้สวย
ค่ะ
ก็อย่าว่าแต่หยกเลยพลอยเขาก็คนไทย
คนไทยต้องเป็นคนเจียใช่ถ้าคนไทยต้องคนไทยเจีย
เจี ยสวยมาก เจียสวย คนไทยเจียสวย
ใช่ไหมคะเขาจะเจียแล้วเหลี่ยมสวย
แปลกเนอะ
เออ
ฝีมือคนไทยใจเย็นอ่ะ
อ่ะคุณไม่ต้องอะไรหรอกเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นงานทองงานฉลุทองฉลุเงินงานแกะสลักไม้อะไรต่างๆเนี่ยความปราณีตเนี่ยคนไทยทั้งนั้นเลยนะ
คนไทยช่างไทย ช่างไทย
ค่ะ
นะครับ หยกมีหลายเกรด
ค่ะ
วันนี้เอาหยกอะไรมาบ้างเนี่ย
วันนี้นันเอาหยกแกะสลักนะคะที่เป็นใช่ค่ะ
หยกแกะสลัก
มีอะไรบ้างคะน้องนันเนี่ยมาแนะนำหน่อยสิค่ะ
มีอะไรบ้างแนะนำพี่หน่อยเร็ว
อันนี้มีเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นแกะสลักเป็นเจ้าแม่กวนอิมเหรอ
เจ้าแม่กวนอิม ใช่ค่ะหยกแกะสลัก
ความสูงสักประมาณ3นิ้วเนาะ2นิ้วกว่า
ความสูงประมาณ 5 เซนค่ะ
หนูอรอเนี่ย
5 เซนติเมตรล่ะประมาณ5เซนติเมตร
5 เซน
ค่ะ
นะครับ หยกเนี่ยทำไมมีหลายสีจังอ่ะ เพราะอะไร
จริงๆหยกจริงๆแล้วหยกพม่ามีหลายสีนะคะใช่ค่ะ
ครับผม จริงๆหยกพม่ามีหลายสีมีสีอะไรบ้างเอาเท่าที่เคย
อืม
อ่ะ
เห็น
สีม่วงสีเขียวอมฟ้าสีเหลือง
สีม่วง สีเขียว
ค่ะ
ทองสีดำสองเขียว
อ๋
หยกอันไหน
สีม่วง
อ
หยกอันไหนที่เขานิยมสุดสีอะไร
สีเขียวค่ะ
สีเขียวแบบไหนแบบ
ต้องหยกเป็นสีเขียว
ใช่
อันนี้ไหม
เลยเขียวแบบ
เอ่
อันนี้เขาเรียกสีเขียวไหม
ไหนคะ
อันนี้เรียก หยกดำส่องเขียวนะคะ
อ๋อดำสอง
อืม
ใช่ค่ะเพราะ
เขียว
ถ้าเขียวนี่เขียวต้องออกประมาณ
อันเนี้ย
เขียวอย่างนี้ป่ะ
เขียวแบบอย่างนี้ป่ะคะหนูนัน
ใช่ค่ะต้องเขียวประมาณ
ต้องเขียวแบบนี้ไงคุณ
อ๋อ
นี้
เดชเขียวอย่างนี้
เขียวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณมดรู้ไหมว่าสมัยโบราณเลยนะ
เขียวอย่างนี้ ค่ะ
เป็นพันๆปีเลยนะ
ค่ะ
ตาพระราชลัญจกรน่ะ
ค่ะ
ของฮ่องเต้
ต้องเตต้องเป็นตราหยก
ตาหยกวงนี้แพงไหมเท่าไหร่
วงนี้เหรอคะถ้ากำไรวงนี้
ประมาณเอาก็ได้
55,000ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ใช่
เดี๋ยว
55,000เอาใส่ก่อน
คุณมดเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อนไม่เดี๋ยวมันหล่นหายแบบเมื่อกี้อีก
ใส่ไม่ได้ด้วยเนี่ย อ๋อหล่น <laughs> นี่หล่นหายยังไม่ได้เล่าเรื่องเลยให้น้องวานฟัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว อันนี้ว่าพี่ ไม่ได้ over action นะ ที่อยู่ในมือพี่นี่คือ50,000
เออ
55,000ใช่ค่ะ
นี่เด็ด
ฮอนด้าคลิกคันหนึ่งเลยเนี่ยนะ
นี่สมัยก่อนนะมีคนให้ของขวัญเรานะเราไม่เคยเก็บไว้เลย
เนี่ยนะหยกแท้ๆนี่อย่างนี้ 50,000 เดี๋ยวทำไมแพงขนาดนั้นน่ะ
จริงๆจริงๆหยกมีค่านะ หยก
เออ
จะแพงอยู่ที่เนื้อและความใส
เหรอ
และสีใช่ค่ะ
เอาเราอย่างนี้เขาเรียกหยกอะไรอ่ะหยกขาวเหรอ
อ่าอย่าง อันเนี้ยเป็นหยกเนื้อวุ้นลำไยนะคะ
อะไรนะเนื้อวุ้นลำไย
วุ
วุ้น้ลำไยใช
นลำไยเขาเรียกเนื้อวุ้นลำไยเห็นไหมข้างในเขาก็จะมีเป็นวุ้นๆอย่างเงี้ยคุณเด็ดเนี่ย
่ค่ะ เป็นวุ้นวุ้น
แล้วลำไยอยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาเป็น
อ๋อแบบอ๋อเข้าใจ
เปรียบเปย
นะคือมันจะขุ่นๆสลับขาว
ขุ่นๆขาวๆ
อ่า
อ๋อนึกออก
นั่นแหละเขาเรียกว่าวุ้นลำไยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย 50,000
อ๋อวุ้นลำไย
แล้วแสงคืออันเนี้ยเนื้อเขาจะใส
นะ
เอาไฟส่องได้ไหม
นี่เขาต้องใช้ไฟ
ส่องได้ ค่ะ
ไม่น้องนันเอาไฟส่องไหม
อันนี้อุปกรณ์อุปกรณ์
ส่องแบบที่ช่างเขาส่องให้พี่ดูหน่อยดิ
อ่ะฮะ อ่ะส่อง
อันนี้เราส่องดูเนื้อก่อนนะคะถ้าแส
ส่องดูเนื้อเป็นยังไง
งทะลุเยอะอะค่ะ
เอาไม่เป็นไร
แสงทะลุเยอะแสดงว่าเนื้อดีก็คือโปร่งแสงเยอะ
ทำไป
อื
แล้วถ้า
ม
ใช่ค่ะ
ไม่ทะลุเลยอ่ะ
ถ้าไม่ทะลุก็จะเป็นเนื้อตันค่ะจะเป็นหยกเนื้อตันเนื้อ
หรือว่าทะลุน้อยอ่ะ
อ๋อหยกเนื้อตันเนื้อเทียมจะไม่แท้แต่
เทียมใช่ค่ะ
คือเอาว่าคือ
ถ้าหยกแท้ต้องส่อง
ของแท้เนี่ยจะต้องทะลุ
ใช่
ทะลุ
ของเก๊เนี่ยทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำทะลุก็ไม่ได้
ไม่ได้
ของการส่องไฟเนี่ยเราส่องดูเนื้อหยกคุณภาพของเนื้อหยกแล้วก็
คุณภาพเก๊แท้
อันที่สองคือส่องว่าหยกทำสีไหมมีสีอยู่ในเนื้อหยกไหมอันนี้ก็
อืม
อ๋อคือเอาไปย้อมสี
ใช่ค่ะบางที่
นี่
หยกย้อม
แบบ
กดอันไหนหนูกดอันไหนลูกเนี่ย
สี นั่นน่ะอันขาว
อ่านอัน
อัน
แล้วถูกละ
ขาว
เนี้ยเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยสมมติว่าพี่มดจะลองส่องอันนี้นะอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นกบสามขาค่ะ
นี่คุณส่องเหมือนอย่างหาของข้างโรงพยาบาลกลางเลยเหมือน
กบสามขา
ที่
ตามห้องถมกลางคืนน่ะ
<laughs> ก็ส่องก็ส่องกันยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ก็ต้องส่องทะลุไม่ใช่เหรอ
อ้าวเขาส่องทะลุยังไงเนี่ยหนูเออ
ส่องจี้
เออ
นี่ไง
เนี่ยค่ะ
อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงเห็นไหมเห็นหน้าจอไหมคุณ
อย่าง
ใช่
เดชเห็นไหม
นั้นน่ะอย่างนั้นน่ะเออ
ใช่
นี่ดูเดเห็นป่ะนี่ดูเด
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นดู
นี่สวย
เห็นไหม
มืออาชีพหน่อย
มาก
นี่เห็นไหมน้องอ๋อเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนส่องข้างโรงพยาบาลกลางเลยคุณเนี่ย
นี่เราก็เห็นอ๋อ
อันนี้จะเห็น
ใช่ไหมครับ
มันเป็นอย่างนี้
สีแล้วก็เนื้อเขา
อ๋อนั่นไง
เออ
สวยมาก
นั่นไง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยวิธีการส่องหยกเห็นป่ะ
ใช่
นี่ แล้วมาที่เนี่ยแล้วสีเหลืองคืออะไรลูก
เออสีเหลืองคืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ไฟส้มเขาก็มีไฟส้มไฟขาวใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะคุณมดลองกดสีม่วงดิแล้วถ้าเป็นสีม่วงอ่ะสีม่วงอันท้ายสุดเออถ้าเป็นสีม่วงมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เออนี่สีขาวนี่ อันนี้ส่องเพชรเปล่า
ถ้า ไฟม่วงเนี่ยเราถ้าเป็นหยกเราจะเอาไว้ดูว่าเขาเคลือบสารโพลิเมอร์ไหมก็คือสารเรืองแสงอะค่ะ
เออ อ๋อ อ๋
อ๋
ถ้าเกิดส่องแล้ว
อ
อ
เขาเรืองแสงทั้งชิ้นก็คือเหมือนเขาเคลือบมาก็จะเป็นหยก
ก็ถือว่า ทำมา
อ๋อ
แบบ ที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพมา
อาบสี อ๋อของน้องนี่คือว่าของเขาเป็นแบบ
ใช่
original
original
original เลย
เดี๋ยวนะ
สีแท้ธรรมชาติ
เออสีแท้
วงเนี้ย น้องก็บอกว่า50,000
อ่ะฮะ
เมื่อกี้เนี้ยไอเราก็ไม่รู้
เออ
ไอเราก็เอาไปใส่คอเส้นนี้เท่าไหร่บอกราคาก่อน
อ่า
เส้นนี้ก็55,000เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะพี่เด่นเขาเป็น
ผมขออนุญาตนะ
เออ
งานชิ้นเดียวกันอันนี้เนื้อเขาใสมากพี่มด
อ
คุณผู้ชมืดูที่คอ
ม
ใสแบบ
ผม คือมันอย่างนี้ ถามว่าทำไมก่อนหน้านี้
เออใส่เลย
ทำไมผมถึงเอามาใส่ เพราะว่าคือน้องนันเอามาวางเสร็จไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราไม่เอาก็บอกตรงๆนะว่าเราก็ไม่ได้รู้ราคาหยก
ใส่แล้วเย็น เย็น อ่า
เราไม่ได้รู้ราคาหยกว่ามันมีมูลค่าสูงมากเราก็เอามาใส่คอเพราะว่าเราเคยรู้มาว่า
อ่า อืม เย็นไง
หยกเนี่ยเหมือนปรับสมดุลธาตุ
อื
ปรับสมดุลธาตุในร่างกายมนุษย์
ม อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
จากที่แบบคนที่แบบสุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยโบราณน่ะคนจีนโบราณน่ะท่านจะให้ใส่กำไลหยกใส่สร้อยหยก
อ่า อ๋อ
เราก็พอมาใส่แล้วมันเย็นแล้วเราก็ยังหันไปบอกนั้นว่าน้องมันเย็นจริงๆนะมันรู้สึกผ่อนคลายนั้นจำได้ใช่ไหมที่พี่เอาหยกมาแปะตามหน้าผากอ่ะคือมัน
อืม เออ ค่ะ
ค่ะ
เย็น
มันเย็น
มันผ่อนคลายคุณมดมันแล้วน้องนันก็บอกพี่เชื่อไหมว่าจากคนอารมณ์ร้อนๆเนี่ยแล้วใส่หยกเนี่ยมันจะเย็น
อืม
ก็จะเย็นขึ้นใช่
ขึ้น ใจมันจะเย็น
ใช่
คือธาตุข้างในเนี่ยดินน้ำลมไฟไม้ถ้าเกิดเป็นจีนนะดินน้ำลมไฟแล้วก็ไม้
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ถ้ามันไม่สมดุลเนี่ยคือป่วย คนจีนเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขามีความเชื่อว่าต้องตั้งธาตุให้สมดุลแล้วโดยการใส่หยก
อืม
บางคน
คนจีนนะคุณมดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะเขามีหลักคิดด้วยที่ว่าถ้าเป็นโรคร้อน
อืม อ่า ค่ะ
ให้ใช้ยาเย็น
อืม
โรคร้อนคือเป็นไข้
อ่าปรับสมดุลธาตุอ่า
ถ้าเป็นโรคเย็นพวกท้องเสียให้ใช้ยาร้อน
อ่าให้ ค่ะ อ่า
นึกออกไหมถามว่าทำไม คนที่ท้องเสีย
ค่ะ
ถึงจะให้กินพวก ขิงข่า
อืมอืม
อะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ย
อ่า ค่ะ
ขับลมขับอะไรเพราะมันเป็นยาร้อนแต่ถ้าเกิดคนเป็นไข้ให้กินเก๊กฮวยกินรากบัว
อืม อื
นึกออกไหมนั่นแหละคือคนจีน
มอ่า
เนี่ยเหมือนกันเขาบอกว่าคนจีนโบราณเนี่ยเขาจะนิยมใส่หยกกันเพราะว่าจะต้องให้ ปรับสมดุลธาตุมีอีกชิ้นหนึ่งผมติดใจชิ้นนี้มากอีกทีชื่ออะไรนะ
ยูอี
ยูอี
มังกรใช่
ยูอี
แกะมังกร
แกะเป็นมังกรมังกรในภาษาจีนแต่จิ๋วเล็กเล้ง
อ๋
อืม
เล้งแต่เนี้ยยูอีเนี่ยคงเป็นชื่อเฉพาะเขาแหละยูอีเอาไว้ทำไม
อ ค่ะ ยูอีตามความเชื่อที่ ทางคนจีนเชื่อกันนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสติปัญญา
ครับ
ค่ะใช่ค่ะคือถ้าคน
มีไว้สำหรับ
อืม
คนที่เรียนจบขั้นบัณฑิตเพื่อที่จะไปสอบ
จองหวน
ใช่เป็นขุนนางเขาจะมียูอีประจำตัวก็คือหมายถึงสติปัญญาเป็นเลิศก็จะได้แบบยูอีประจำตัวหนึ่ง
ก็ ถ้าเปรียบเป็นนักกฎหมายก็เนติบัณฑิตน่ะก็มีสัญลักษณ์อันเนี้ย
อืม อืม
ใช่
ใช่
ติดตัวสมมุติเฉยๆนะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยน้องนันเนี่ยอันเนี้ยอย่างเป็นเจ้าแม่กวนอิมแบบเนี้ยเท่าไหร่
ใครจบเนติบัณฑิตน่ะ
อันนี้เบบีบุตดานะคะพี่มดใช่
อ๋อเป็นเบบี้บุดาเหรอ
ใช่ ค่ะ
อืม
อย่างชิ้นนี้ราคา ไม่แพงค่ะชิ้นนี้
วันนี้พระพุทธเจ้าน้อย
ใช่พระพุทธเจ้าน้อยค่ะ
ไทยช่างไทยเราแกะ
5,000
5,000 คุณมด
อืม แล้ว
ใช่
สำหรับคุณมดนะ
เจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
จิ๊บเลย
เจ้าแม่กวนอิมชิ้นนี้ 9,500 บาทค่ะเพราะว่าเนี่ยเขามีสีเขียวแต้มเล็กน้อยก็ทำให้หยกมี
9,500
ราคาแพง
ราคาได้ใช่ค่ะ
เลอ
อ๋อเอออันเนี้ยสวย
เดี๋ยว
แล้วนี้เวลาเขาทำอย่างนี้ทำไมฮะเวลาแบบจะใส่สร้อยอย่างเงี้ยทำไง
ห้อยคอไง
ก็คือเอาสร้อย
อ่าใช่
ร้อยอีกอันนึงแล้วก็แขวนอย่างเงี้ยเหรอนัน
ใช่ค่ะนั้นทำไว้สำหรับลูกค้าอยากจะห้อืยเป็นสร้อยคอเผื่อให้เขาพร้อมรู้ว่าอันเนี้ยเป็นจี้ห้อยคอืนะ
อ ม อืม อ ม
อันนี้แปลก คุณมด
ปู
ปู
อ่า
อันนี้คือหยกเหรอ
อันนี้คือหยกค่ะ
เขาเรียกหยกอะไรทำไมสีอย่างเงี้ย
อันนี้หยกสีน้ำผึ้ง
อุ๊ย
นันเรียก
ราคาเท่าไหร่
15,999 บาท
ใช่ค่ะ
15,999
วันนี้ก้อนแค่นี้ 15,000 เลยเนี่ย
ชิ้นเดียวในโลกเลยว่าได้นะคะสีนี้ใช่ค่ะงานมือที่แกะปูตัวนี้
โอ้โหนี่งานโอ้โห แกปู
ปูความหมายว่าอะไรหนูรู้ไหม
ใช่ ปูเนี่ยคือกินเข้าทางเดียว
อ๋อความหมายของปูคือกินเข้าทางเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
คือปูไม่ถ่ายเหรอหรือยังไงหนู
หาย
ตามถ่ายค่ะแต่ว่า
สัตว์มงคลเนาะ
ความเชื่อเป็นสัตว์มงคล
สัตว์มงคลก็เหมือนนี่
อ๋อ
เหมือนที่เมื่อกี้ที่เรามาวิสัชนากันก่อนเข้ารายการนะคุณมด
เหมือน ปูเหมือน
เออใช่
อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยถามน้องเขาว่าถั่
อ่าฮะ
วกับมังกร
อ่าอ่า
และในยะความหมายถั่วเนี่ยความอุดมสมบูรณ์
อืม อืม
ผลิตผลที่มันเต็มเม็ดเต็มฝักเต็มหน่วย
อ่าฮะ
มังกรในวาสนาบารมีอำนาจ
อืม
ก็เนี่ยเอามาเป็นเคล็ดอันนี้แพงไหม
เท่าไหร่หนูอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยอ่ะถั่วมังกร
อันเนี้ย 28,000ค่ะอันนี้แพงอันนี้ความหมายดีนะคะสีเนี่ยมี3สี
เป็นยังไง
อือหือ
ฮกลกซิ่ว
อ๋อหกโลกซิลอ๋
อ่าค่ะ
แล้วเวลาใส่เขาเป็นไงหนูแขวนเหรออันเนี้ย
อหกโลกซิล พกติดตัวไหมแขวนเลี่ยมจับข
ใช่ค่ะแขวนคอมีเขามีรูให้ค่ะใช่
อบอะไรพวกนี้
อ๋อมีรู
ค่ะรูอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้แล้วก็แขวน
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆจับขอบสวยคุณมด
อืม
จับ
เออ
จับขอบทองทำเป็นกระเช้าอะสวย
คือเนี่ย เราเลยเข้าใจไงปกติอะเห็นแต่ที่ร้านนั้นเนี่ยนะเราก็จะมองเห็นภาพรวมก็คือเป็นหยกก็จะเห็นสร้อยเห็นกำไลแต่พอวันนี้พอได้มาคุยกับน้องนะมีรายละเอียดเยอะถึงว่าคุณเด็ดทำไมนักท่องเที่ยวถึงมาร้านนันเขาเยอะ
นี่ อันนี้ความหมายดีน้องนันนะรู้อันนี้อะไรอัน
อะไรคะ
กบสามขา
นี้คือ กบสามขานี่ขาที่สามเขาอยู่นี่
แปลว่าอะไรคะกบสามขา
มีความหมายกบสามขาคือกบเรียกทรัพย์
ฮะ อ๋อ
กบเรียกทรัพย์ใช่
บนเหรียญเงินใช่ค่ะ
อ๋อ
อมเหรียญตังอยู่เป็นสัตว์มงคล
อมเหรียญ
อืม
ถ้าเปรียบเป็นไทยก็สัตว์ในป่าหิมพานต์นึกออกไหมแต่อันนี้คือสัตว์ของจีนเขาเป็นสัตว์มงคลเหมือนปีเสียคุณแต่นี่เป็นกบสามขาและเด่นด้านไหนรู้ไหมด้านการพนัน
อ๋อเออ อ๋อ อืม อืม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  อ๋อ อ๋อเหรอ
กบสามขาเนี่ยคุณดูไว้เนี่ยท่านเจ้า
เออ
โชคลาภ
สัวท่านใดเนี่ยค้าขายประมูลงานอะไรต่างๆเนี่ยมักจะนิยมพกพาไปหรือ
ใช่ไหม อืม อืม
เอาฮวงจุ้ยตั้งไว้หน้าโต๊ะทำงาน
อืม
ตั้งไว้หน้าโต๊ะทำงานเนี่ยนะครับ
อืม
กบสามขาเนี่ยในเมืองไทยคนยังรู้จักอยู่พอสมควรแหละแต่ยังน้อยอยู่แต่จริงๆแล้ว
เออเนี่ยต่างชาติจะนิยมใช่ไหมนัน
ใช่พวกต่างชาติเนี่ย
มาเช่า มาซื้อไปเยอะไหมกบสามขาเนี่ย
กบสามขาเนี่ยคนส่วนมากคนที่ทำงานคาสิโนเขาจะบอกว่าใช่เขาจะชอบแล้วก็จะหา
อ๋อเขาจะชอบ อืม เออ
กบสามขา
แต่ที่นันแขวนเนี่ยคือเขียวสวยมากเลยนะอันเนี้ย
อ้อ
อะไรนั่นน่ะ
หยกเขียว
หยกเขียว
ไม่แกะเป็นรูปอะไร
อันนี้เป็นรูปแบบอาร์ตธรรมดาเลยค่ะ
อ๋
เออเป็น
เป็น
อ
หยกเป็นเนื้อหยกธรรมดาแต่ว่าไม่ได้แกะเป็นรูปอะไรไง
ลายเป็นหยกธรรมดาค่ะแกะ ใช
อ่า
่
กลับมาที่โต๊ะต่อ
ค่ะ
อันนี้อะไรเต่ามังกร
ใช่
ใช่ไหม
ปีเสียเต่ามังกร
ปีเสียเหรอปีเสียเต่ามังกรเนี่ยที่คุณมดบอกว่าเขาไม่อึเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ใช
เขาไม่อึเลย
่ตัวนี้
อ๋อเต่ามังกรคือไม่อึ
เขาไม่มีก้น
อ๋อเหรอ
เขาไม่มีก้น
เขาไม่มีรูก้นเขาไม่มีรูทวาร
ก็คืออุดอุด อืม
กินอย่างเดียว
ค่ะ
นี่ก็เหมือนกัน
แล้ว เนี่ยเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจช่องทางไหนติดต่อน้องนันได้ทางช่องทางไหนคะเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย นั่น
ชิ้นนี้15,000ค่ะพี่เดช
ชิ้นนี้ 15,000 ฟัง
ใช่
ติดต่อน้อง
ราคาแล้วไม่กล้าจับเลยคุณมดเอ้ยกลัว
ติดต่อคุณนันได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ของนันก็
Facebook
walk in หน้าร้านได้ราคาพิเศษนะคะใช
ได้ไหม
ถ้ามาหน้าร้านนี่ได้ราคาพิเศษนะหรือว่าถ้ามาไม่ได้
่ ใช่ ก
นะสน็ใจนันจะมีไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ส่วน นันมีไลฟ์สดที่ช่องทางเพจ
ค่ะ
Lovely Jade ค่ะ
Lovely Jade
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาขึ้นให้นะคะที่หน้าจอนะติดตามน้องนันได้ที่ Lovely Jade นะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ราคาพิเศษนะคะ
ได้ถ้า walk in มาเดี๋ยวได้ราคาพิเศษเลยใช่
อ๋อ
มาเจอหน้า
ค่ะอยาก
ค่ะ
เจอตากัน
เออใช่
ใช่อยากให้มาหาที่หน้าร้านมี
ค่ะ
มาเจอหน้าเจอตากันมาที่
สินค้าให้เลือกเยอะมาก
ที่หน้าร้านไม่ใช่ว่ามีแต่หยกอย่างเดียวนะพระเครื่องก็
ร้าน
พระเครื่องใช่
มี หลากหลายด้วยสายไหนบ้างน้องนันมีสายไหนบ้างคะพระเครื่อง
มี
นั่นก็จะเป็นพระใหม่พระกระแสพระเก่าสายใต้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ มีหลายช่องทางเนี่ยหลายอย่างเลยนะคะ
มีหลายช่องทางค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องนันมากนะคะ
วันนี้ก็ มาให้ความรู้
ใช่มาให้ความรู้กับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆแฟนๆรายการนะคะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากแฟนๆรายการด้วยนะคะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่องทางของเราด้วยนะคะช่องทาง
ครับผม
YouTube ก็คือจะช่อง sooksiam Thai Amulet นะคะแล้วก็ช่องทาง Facebook ของเราก็คือในเพจชมรมพระเครื่องสุขสยามค่ะนะคุณเดชนะ
ใช่ครับนะครับวันนี้ก็
ค่ะ ขอบคุณน้องนันมากนะคะ
ขอบคุณพี่มดค่ะ
ขอบคุณน้องนันนะครับที่มา
ค่ะ
ขอบคุณพี่เดชนะคะ
ให้ความรู้ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะเราก็จะเชิญ แขกผู้มีเกียรตินะผู้ชำนาญการด้านต่างๆนะคะในชมรมเราเนี่ยแหละค่ะ
ในนี้แหละ พระเครื่องสุขสยามเรานี่แหละ
มาคุยกันนะว่าใครมีเขาเรียกว่า ใครมีชำนาญการด้านไหนที่เด็ดอะไรนะ
ทีเด็ดมีทีเด็ดด้านไหน เอามาโชว์เหมือนกับพี่พงษ์วันอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ พี่พงษ์แต่คราวหน้านะพี่พงษ์บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีพระมาในราคาที่เขาเรียก
เด็ดมา จับต้องได้
จับต้องได้แล้วก็แบ่งปัน
เอื้อมถึงไม่แพง
ด้วยไม่แพงแล้วต่อยอดได้ด้วย
เหมือน ฟังจากทรงแล้วเหมือนจะหลุดราคาด้วย
ใช่เป็นหลุดราคาด้วยนะเดี๋ยวมดเนี่ยขอไปเตรียมทำกันบ้านเตรียมหลังบ้านกับพี่พงศ์ก่อนว่าสมมติว่าพระเนี่ยนะเขาขายกันอยู่10,000พี่พงศ์ลงมาสัก
เหมือนจะหลุดราคาด้วยนะ
7,000 6,000 อะไรอย่างนี้ได้ไหม
พอไหวไหมพี่ยอมขาดทุนเอากล่องเงินเอากล่อง
ใช่ยอมขาดทุนเพื่อที่ว่าจะให้คนติดตามพวกเราพี่พงศ์บอกได้เดี๋ยวพี่ไปหาพระมาก่อนนะแกบอกพระแกมีเป็นลังๆนะคะค่ะวันนี้มดต้อง
ใช่ ขอหลุดราคา
กับคุณเดชต้องขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านมากนะคะที่ได้ชมรายการเรามาจนถึงเวลานี้เนาะ
ครับผมสัปดาห์หน้า ใช่ครับผมติดตามรายการเราทุกช่องทางดังที่กล่าวไปแล้ววันนี้เรา3คนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ